สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับการติดตามการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นเวลาร่วม สี่สิบ ปีครับที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำความรู้ที่ได้จากการลงพื้นที่จริง มาใช้ในงานด้านการพัฒนาสังคมนำไปสู่โครงการตามพระราชดำริ ส่วนพระองค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กด้อยโอกาสในท้องถิ่นที่ห่างไกลและทุรกันดารให้ดีขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ริเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน นำร่องในการขจัดปัญหา ทุพโภชนาการในเด็กเล็กในโรงเรียนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสามแห่งที่ราชบุรีกาญจนบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์ ในเวลาต่อมาได้ขยายโครงการทั่วประเทศในท้องถิ่นทุรกันดารปรับเป็นโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โดยรวมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันให้เป็นหนึ่งกิจกรรมหลัก ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณวังสระประทุม ทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในพื้นที่ภาคเหนือช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับ ยี่สิบสาม สิงหาคมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งตะแบกตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาทรอุทิศตำบลน้ำกุ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ได้พระราชทานพระราโชวาทให้งานด้านการเกษตรทำแล้วมีการขยายผลสู่ชุมชน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียน และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรืออำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ยี่สิบห้า สิงหาคมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่อำเภอบ้านโคกสองแห่ง ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบุญธรรมบุญพริ้ง ซึ่งโรงเรียนมีการสำรวจรวบรวมพันไม้ในโรงเรียนสนองพระราชดำริที่พระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยปลูกต้นมะแขวน ผักเชียงดาพืชเศรษฐกิจนับเป็นการสานต่อและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตลอดจนราษฎรที่อยู่ห่างไกล ให้ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมและก็โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยอดโพทองหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนไทยลาวและหมู่บ้านอาสาพัฒนาตนเอง พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสห่วงใยเรื่องการประกอบอาชีพและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ต้องพยายามปรับตัวให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากในสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้ และทรงห่วงเรื่องการศึกษาของนักเรียนขอให้เรียนรู้ได้อย่างราบรื่นทำความเจริญให้แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไป